สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็จะเหมือนกับ คลิปที่แล้วนะคะเมื่อวานนี้นะคะที่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมินการอ่านการเขียนนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะคะถ้าโรงเรียนได้เปิดเราได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะคะคุณครูจะทำการประเมินนักเรียนในเบื้องต้นก่อนก่อนที่จะไปสอบจริงในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะวันนี้นะคะจะอยู่ในโหมดของคำสระโอ สระไอไม้มะไรสระไอไม้ม้วนสระอือสระเอียค่ะ เด็กๆอ่านตามไป พร้อมๆกับคุณครูนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เขียนคำที่คุณครูให้อ่านวันนี้แล้วก็อัดคลิปการอ่านส่งมาให้คุณครูดูนะคะยังมีนักเรียนหลายๆคนที่ยังไม่ได้ส่งคลิปมาให้คุณครูประเมินการอ่านนะคะตรงนี้คุณครูจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเริ่มต้นการอ่านวันนี้กันเลยนะคะ มาค่ะคำแรกนะคะ นี่ค่ะ บอโอโบ ตอโอโต จำได้ไหมคะคำนี้อะไรเอ่ย ถอโอโถ คอโอโค รอโอโร ตออาตาตอโอโตตาโต นี่ค่ะ รอโอโรตออีตีโรตี ยออูยูดอโอโด ยูโด ทอเอเทพอโอโพเทโพ ซอโอโซซอเอเซ โซเซ กอโอโก อโอโอ สอโอโส มอโอโม คอโอโคนออานาโคนา ออาอากอโอโก อาโก ผอโอโผ มออามาโผมา ซอโอโซฟออาฟาโซฟา รอโอโร ลอเอเล โลเล ยอโอโย ยอเอเย โยเย กอไอไก หมวดคำสระไอไม้มาลายแล้วนะคะ กอไอไก ปอไอไป ถอไอไถ หอไอไห รอไอไร ดออูดู บอไอใบ ดูไบ ดูไบอันนี้เป็นประเทศดูไบนะคะ ไม่ใช่ใบไม้ค่ะ ถ้าเป็นชื่อประเทศดูไบใช้สระไอไม้มาลัยนะคะนักเรียน ปอไอไป มออามา ไปมา ชอเอเฉ ชอไอไฉ เฉ ไฉ วอไอไว ฟอไอไฟ ไวไฟ ตอไอไต ดออีดี ไตดี ขอไอไข งอไอไง ฟอไอไฟ ซอไอไซ รอเอเร รอไอไร เรไร ชอไอชัย ยอโอโย ชัยโย มออีมี ฝอไอไฝ มีไฝ ตออาตา วอไอไว ตาไว ต่อไปหมวดสระไอไม้ม้วนนะคะ สระไอไม้ม้วน เด็กๆจำยี่สิบม้วนได้ไหมคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จักใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี เด็กๆจำให้ขึ้นใจนะคะ ไปเริ่มอ่านสระไอไม้ม้วนคำแรกกันเลยค่ะ จอไอใจ บอไอใบ สอไอใส นอไอใน ยอไอใย ดออีดี จอไอใจ ดีใจ จอไอใจ ดออำดำ ใจดำ บอไอใบ ชออาชา ใบชา นอไอใน จอไอใจ ในใจ ตออาตา สอไอใส ตาใส ดอไอได จออุจุ จอไอใจ จุใจ จอไอใจ ดออีดี ใจดี สออีสี ดอไอได สีใด บอไอใบ พอโอโพ ใบโพ ต่อไปสระอือแล้วนะคะ กออือกือ บออือบือ ถออือถือ สออือสือ คออือคือ ชออือชือ ตออาตา ลออือลือ ตาลือ ฝออีฝี มออือมือ ฝีมือ ฮออือฮือ ฮออาฮา ฮือฮา มออือมือ ผออือถือ มือถือ ดออือดือ ตออือตือ ผออือผือ หออือหือ ถออือถือ ทออือทือ ตออีตี มออือมือ ตีมือ ถออือถือ ยออายา ถือยา มออือมือ ชออาชา มือชา หออาหา รออือรือ หารือ ต่อไปหมวดสระเอียนะคะ สังเกตตัวหนังสือตัวสีแดงๆนะคะ อักษรสีแดงนะคะ ปอเอียเปีย อเอียเอีย สอเอียเสีย งอเอียเงีย มอเอียเมีย อเอเอ ชอเอียเชีย เอเชีย เอเชียเป็นชื่อทวีปนะคะ ทวีปที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะ สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจ ลอเอียเลีย มออือมือ เลียมือ มอเอียเมีย งออูงู เมียงู ดออูดู ปอเอียเปีย ดูเปีย จอเอียเจีย บอเอียเบีย ปอเอียเปีย ลอเอียเลีย สอเอียเสีย ออาอา ฮอเอียเฮีย อาเฮีย สอเอียเสีย ทออีที เสียที ลอเอียเลีย ขออาขา เลียขา มออามา ฟอเอียเฟีย มาเฟีย ปออีปี มออะมะ มอเอียเมีย ปีมะเมีย เด็กๆ คะ วันนี้เราจะฝึกอ่านเพียงแค่นี้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆ ฝึกอ่านซ้ำไปซ้ำมาหลายๆ ครั้งนะคะ อ่านให้คล่องเลยค่ะ เด็กๆ ลองฝึกอ่านฝึกเขียนด้วยตัวเอง ตั้งใจทำนะคะ ฝากท่านผู้ปกครองช่วยเปิดคลิปซ้ำไปซ้ำมาให้เด็กๆดู เพื่อที่เด็กๆจะได้จำได้นะคะ สำหรับใครที่ยังสะกดไม่ได้ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆพยายามค่ะ ยังไงเด็กๆก็อ่านได้แน่นอนค่ะ และในวันที่ สิบเจ็ด นี้ คุณครูจะเริ่มประเมินการอ่านของเด็กๆแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้เด็กๆคัดคำทั้งหมดนะคะ วันนี้มีทั้งหมด เก้าสิบสาม คำค่ะ หลังจากที่คัดลงในสมุดคัดลายมือเสร็จแล้ว ก็อัดคลิปการอ่านคำทั้ง เก้าสิบสาม คำนี้ ให้คุณครูได้ดูได้ประเมินนะคะ เมื่อวานนะคะ ก็มีเด็กๆส่งมาให้คุณครูดู คุณครูก็ดูด้วยความชื่นใจค่ะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆตั้งใจฝึกอ่านฝึกเขียนค่ะ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ